คลิปวิดีโอต่อไปนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมสำหรับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดพฤติกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ และใช้วิจารณญาณในการรับชม หากผู้ใหญ่แนะนำแล้ว ไปรับชมกันเลย
ให้ตัวปืนก็ถือให้ตัวปืนถือไว้พี่
เราตัดออกไฟก่อนไปก่อนก็ได้
พี่จะกบมานะให้นวดปืนให้นวดกบให้นวดกบอะไรไปแล้ว
ไอ้หมองกบซ้ายนี่คือมันใช่ป่ะไม่ใช่เราใช่ป่ะ
ยิงล้อมันดิเออยิงยางมันดิ
กูช่วยให้นะหม่องกูช่วยให้ป่ะ
พี่เดี๋ยวแป๊บนึงรถค่ายทหารของใครรถค่ายทหารของใคร
เฮ้ยนัวดี
ลงมาปั๊มมาปั๊มมาปั๊มเร็วมาปั๊ม
ไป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 
โตมาโตมาโต
ไม่ถ้าเราได้เปรียบแล้วมึงเอาถ้าได้เปรียบมึงเอา
เขาอ้อมหลังพี่เขาอ้อมหลัง
ไปแทงขึ้นปั๊มไปแทงขึ้นปั๊มไปไปบนเนินไปบนเนิน
เราอ้อมไปนะเส้นหลังบ้านเราอ้อมขึ้นปั๊มไปเลยนะ
แล้วก็จะวางบอกพี่นะ
ระเบิดนะระเบิดนะระเบิดนะ จะชนดิแล้วมันระเบิดจะชน
ฮัลโหลไปหาที่ลงดิหาที่รวมลงดิ
พี่มอง
เอ้ยไม่มีปืนเลยเหรอ
บ้านเราบ้านเราฝั่งไหน
บ้านเราฝั่งป้ายนี้ก็ได้พี่เนี่ยป้ายทางเข้าปั๊มฝั่งขวา
ตามดิเรามาตาม
ได้นะ
ล้มเนี่ย
ยิงยิง
ในปั๊ม
รถผมจะพังแล้วนะปากปั๊มนะปากปั๊มนะ
ปั๊ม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 
ปั๊มกูไม่หยุด
ตัวล้มตัวแล้วเพื่อน
เออมึงดูบ้านตัวเองด้วยมึงดูบ้านตัวเองด้วย
โอ้พี่ผมตกแล้วผมตกแล้วหน้าปั๊มสามแยก
ไอ้เพื่อนตกหน้าปั๊มสามแยกนะ
หาองศานับสามแยกไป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 
เฮ้ยใครไม่ใช่อยู่ใครพวกใครอยู่ตอนนอกไฟผมไปในไฟหมดเลย
ไปไป
ฆ่าเลยปะเนี่ย
เอาอิมพีรอนะอิมพีรอนะ เอาเข้าไปบัมไปนะไอ้เซตอิมพีหลังบ้านอ่ะรถพังรถพัง
ไอสัตว์มาชนกู
ในการในการในการต้องหาระวังระวังระวังช้า ระวังช้าระวังช้า
เพื่อนหล่นเพื่อนหล่นเต็มไปนะรถกบหล่นรถกบหล่นรถไฟที่ใจเย็น
เออมึงโหไว้
ไม่ฟังนะยังไม่ต้องรีบลงหมดนะใจเย็นก่อน
เอ้ยมันจะวางมันจะ
มาแล้วผมขึ้นมาแล้วผมขึ้นมาแล้ว
ยังไม่มีใครลงนะ
ใจเย็นๆอย่าเพิ่งลงนะอย่าเพิ่งลงนะ
มันจะวางนะมันจะวาง
เออให้มันปล่อยมันวางเลยเดี๋ยวรอกูลงเดี๋ยวรอกูลงใจเย็นใจเย็น
เพื่อระวัง
ใจเย็นมันอยู่บนเขาเนินคนนึงอะ เย็นใจเย็นเพื่อนเราสองคน
อย่าลงอย่าลงอย่าลง
ขวามันอยู่ขวาซ้ายเราเสียเปรียบนะ
ซ้ายขวาซ้ายปืน
มันอยู่ขวาซ้ายซ้ายบนนะ
ต้องวางซ้ายด้วยว่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ยพี่มองโดนพี่มองโดนเอาดิ
กูไม่โดนกูไม่โดน
เอาไงช่วยเพื่อนบ้านช่วยเพื่อนไหม
เนี่ยเพื่อนโดนเต็มเลย
หลุดไปซ้ายขวา
ไม่แม่มึงตั้งโซนเลยมึงตั้งโซนเล่นเลย
ปั๊มหน้าปั๊ม
หน้าปั๊มดิมันเล่นหน้าปั๊มดิหน้าปั๊มหน้าปั๊มหน้าปั๊ม
ไปลงไปเลยลงเลยลงเลย
พวกมึงอยู่ไหนกันเนี่ย เออแล้วพี่บองอะไปตุ๋ย
หลังบ้านหลังบ้าน
มองไออาเลนอยู่ไหน
โดนพี่มาเนี่ย
อาเลนอยู่บ้านตรงไหนอาเลน
ไปเล่นรอ
ไม่ลงไปมัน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 ลงไปเอ็มพีอ่ะ
มองกูเดี๋ยวกูไปวางตรงขวาเห็นมึงเห็นปะมันว่างรถมันอ่ะ
เอ้ยแล้วพวกมึงอยู่ไหนกันหมดอ่ะพวกมึงไม่ลงไฟกันเหรอ
ลงดิจะไม่ได้ทำอะไรอารมณ์
เอาแล้วมึงไม่ลงไฟกันเหรอ
แต่ทำไมไม่ลงไฟ
ผมรอเอ็มพีพี่
โอ้ยเฮียควย
ออกแล้วเนี่ย
ไม่มึงลงไฟกันสิ มึงปอดอ่ะมึงปอดอ่ะ
อยู่บนเขาเยอะก้าวอยู่บนเขาเยอะชน ตกมาทำนึง
ปืนเขาตกปืนมันเขาตกอีกชนรถดิ
ตัวอีก
ไม่เพื่อนไฟกันอยู่เพื่อนไฟอยู่
กลับมาข้ามเขาดิปืน
พี่หว่องผมซ้ำเองผมซ้ำเองพี่หว่อง
เพื่อนเรามาแล้วเรียกเพื่อนเรามาแล้วเย็นเก้า เอาเก้าหายเรียกซ้ำเลย
พี่ยิงดิ เนี่ยไปไหนแล้วเนี่ยพี่ไม่กดไว้อ่ะ ไรเดนบนเขาขาวไรเดนขาวบนเขา
พี่ออกไปแล้วไปหลังให้มันนะ
เออ เฮ้ยชนกูพี่
เฮ้ยเบลเลอร์เราไม่ลงอ่ะ
ไรที่เขาไม่ผมโดนไล่ปั๊มมาผมไปวางเอ็มพีมา
โอ้ยเซ็งว่ะ ได้อยู่ปะ
ได้อยู่บนเขาเนี่ยอยู่บนเขา ไม่จับอยู่บนเขาอ่ะสองคันเลย ไอ้กลับให้เดินบ้านเร็ว
เดี๋ยวผมต้องซ่อมรถว่ะรถผมจะพัง ไม่มันกลางไฟมันไม่ยอมลงอ่ะมันมีหน้าที่แค่ลงไปสู้อ่ะแต่มันไม่ลงกันอ่ะ งงอ่ะ เป็นไงบ้างในไฟเป็นไงบ้างกลับมาละ
เรื่องหนีเลยได้ช่วยพี่ได้ปะทันไปแก
มันเดินสองศพ
ผมยิงยางไม่ได้
สองศพสองศพหลังปั๊ม
เรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อย
เออกำลังไปกำลังไป
หลังปั๊มสองศพ
กูงงความไม่ลงรถกันวะไอ้เหี้ย
อยู่ในวอนอย่างเยอะ
มันไม่มีใครสั่งเว้ยพี่มันไม่มีใครสั่งมันช้าแบบเลย
ไม่มึงขับออกไปดิ
ที่เราได้ตัวหลุดตัว
อยู่ไหน
ขวาขวาขวาข้างหลังอ่ะพี่เห็นปะ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
เดี๋ยวนะเลี้ยวเอง
ไอ้เหี้ยแก่นนะจะบอกว่าไม่ต้องลงรถไม่ต้องลงรถอยู่นั่นแหละไอ้เหี้ยมันต้องไฟแล้วไอ้เหี้ยเพื่อนจะโดนกระทืบตายอยู่แล้ว
พลาดเหรอพี่พลาด
คือมันตัวลงอ่ะมันต้องเลื่อนลงแล้วเว้ย
ตั้งแต่เราบัมเขาต้องปั๊มแล้วอ่ะ
เออ
ตั้งแต่ตอนนั้นเรา
ไอ้ยังไม่ปักวะกูไม่เข้าใจเลย ไอ้เหี้ยวัยรุ่นเซ็งว่ะ
โดนเลยไป ได้ศพปะหรือว่าไม่ได้
ได้ผมได้หนึ่ง
ได้หนึ่งอ่ะ
เดี๋ยวผมไปรอหาเคสเพื่อนก็ได้
เมื่อกี้ทีทำอะไรทีต้องเล่นในไฟไม่ใช่เหรอ
ไม่ผมก็อยู่ในไฟพี่เมื่อกี้ ผมฆ่าตายผมก็ออกเลย
แต่ก้าวก็หายไปไหนไม่รู้เมื่อกี้โอ้
ไอคนต้องอยู่นอกไฟมันไปโผล่ในไฟมั้ง
เมื่อกี้ก้าวอยู่ได้สวยนะได้ปืนห้าเขาด้วย
เออ
ไม่อยากให้ลงเพราะว่าเอ็งเข้าใจไหมเพราะจอยพี่กดให้อ่ะไม่มันวนอยู่แล้วไหม
ไอ้เหี้ยกูเจอเพื่อนกูหนีแป๊บ กูเจอเพื่อนเขา What the fuck ผมเจอเพื่อนเขานะ ปั๊มดีจี โอ้ยเหี้ย
โอ้ยรถไฟมาก็ไม่รู้
เหี้ยมันรู้ได้ไงวะสัตว์ สัตว์ชอบ เหี้ยมันรักเพื่อน สวัสดีครับเอ้ยสวัสดีพี่โต เฮ้ยเฮียกะว่าแบบเออเขาคงยังไม่เช็คเพื่อนไอ้เหี้ยเอ้ย
ใคร
เกือบแล้วกู
ไล่เหรอ
ข้อเรียน
ไม่รู้
ไม่รู้แต่เขาเริ่มมาไล่เนี่ยนะเขามาไล่เคสเขามาไล่เคสผมแล้วนะพวกเพื่อนเขาอะ ไม่รู้ว่าห่อยังอะ เออมีโอกาสห่อแล้วอยู่
พี่ผมทิ้งศพไหมหรือว่าอุ้มไปเลย
โอ้อย่าเรียกแต่ไฟแยกครับช็อตเมื่อกี้
รอก่อนนะอย่าเพิ่งนะรอโชว์ข้างออกก่อน
เรียกว่าไม่ยอมลงรถกันเลยทีเดียวเชียว
มันยังไม่ห่อนะเคสยังไล่ปูนอยู่เลยไล่ปูเคสไล่ปูน
อ๋อ เขาตำรวจกองปราบปูนหรือเปล่าอันนั้นอะ
เมื่อกี้มีอิดิเกนเสียอิดิเกนให้ลงปะนี่อ่ะผมว่าถ้าช็อตเมื่อกี้อิดิเกนมันสั่งให้ลงอ่ะ
ไม่มันมีแต่เสียงมันมีแต่เสียงไอ้แก่นอะอย่าลงอย่าลงไอ้เหี้ย
แกตัดสินใจไม่ทันอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูงงเลยไอ้เหี้ยอย่าลงอย่าลงไอ้แบบ
คนนึงนะคนนึง ชอบ
ไอ้เหี้ยไอ้เพื่อนโดนซ้ำก็ทุลักทุเลอยู่แล้วล่ะไอ้เหี้ยนี่ก็อย่าลงอย่าลง
บอกนะว่าอย่าลงอย่าลง
ไอ้แก้นไงมันบอกอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลง
มันลงไปซ้ำเองนะเมื่อกี้
เออ
เมื่อรับชมคลิปวิดีโอจบแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊งและสมัครสมาชิกเพื่อเป็นครอบครัว KSOC ด้วยกันนะคะ